สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
สวัสดี
มื้อนี้เป็นไงพี่น้องขึ้นหลายแต่ไม่เห็นหยังมื้อนี้ครับมื้อนี้
นี่มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเอาเลขตัวดี
เกี่ยวข้าวตัวดีพร้อมเนาะ
เออ ให้มาเป็นหยัง
คนตะปูอยู่นี่แหละ
เออ
ไปพวกตาลคนตะปู
ตะปู
เจ้าพ่อเจ้าแม่นางน้อยธรณี
เป็นได้ไง จะฝันมื้อใดเราฝันใหม่บ่
ฝันใหม่อยู่
ฝันใหม่อยู่เนาะครับเนาะ
ก็ให้ตัวพ่อใหญ่ก็มาให้ลูก
ในงวดก่อนนี่ฝันว่าได้ก็ฮะ
งวดก่อนนั่นฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางโรงเรียน ได้อันมีงูสองตัวอยู่ทางสามแพร่งนั่นล่ะ
ครับ
งูขาว บัดนี้อันได้ขี่ไปอีกหม่องโค้งๆ แหม รถไอ้ทุนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่น ก็เลยมีงูอีกตัวหนึ่งลัดทางขวางหน้ารถไว้อยู่ เดี๋ยวก่อนน่ะ
ทะเบียนรถตัวไหนเฮ้ย
ทะเบียนรถไอ้ทุนนั่น 703 ติอิด นั่นล่ะ
703
เออ ทะเบียนรถมอไซค์คันที่ขี่ไปน่ะ
ครับ
เราอิ่มหมด
2797
นี่ล่ะ เดี๋ยวแนว
คันน้องไอ้เขียวเนาะ
เออ
เดี๋ยวเลยพากันมาเบิ่งงูของที่เห็นที่แรกสองตัวนั่นบ่เลย งูก็เลยกัดหัว
เลยสิไปจูงไอ้ทุนมาเบิ่งว่าสองตัวนี่แฮงใหญ่ งูตัวสีขาวเลยกัดหัวบักกึบโลด อันนี้ก็เลยมาฝันอีก
ครับ
ฝันอันว่าเด็กน้อย เด็ก <laughs> แม่ว่ามึงอะไรสิเว้าว่าติ
เว้าโลด มันถือนำกันเบิดเบิดเมียง
เอา เนาะ
อันเด็กน้อย ตาฮัก ตาฮักเด็กน้อยผู้ชาย
บ่ต้องเว้าชื่อแม่เขาก็ได้ดอก เว้าแต่
เออ เป็นคล้ายๆ ว่า
เอ้ยวะ
เป็นกุมารล่ะ เพราะว่ามัดจุกเนาะ
ครับ
มัดจุก มาเล่นดินทรายอยู่บัดนี้ เอื้อยเลยย่างออกมาเลยว่า อั่น เฮ็ดหยังล่ะลูก ก็เคาะ ก็อ้อย ก็เว้านำเด็กน้อยม่วนๆ ดีๆ ล่ะ
ครับ
ก็ว่าบอกเลขแม่แหน่เร็ว ว่าซั่น แม่บ่มีเงิน ว่าซั่น เลยว่า 114 ซื้อเอาเด้อแม่ 114 ว่าซั่น แต่ว่าคิดว่าเป็นผีล่ะ บ่แม่นคนดอก 114
ทะเบียนบ้านยายเขียวน้อยก็ 44 เด้อเฒ่า
นั่นแหละ
ออกแล้วงวดที่แล้ว
เนี่ยซื้อ มันคุ้มเด้ คุ้มเด้แม่ เออ นี่เล่นดินทรายงอกแงกงอกแงกอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าคิดว่า อัน บ่แม่นคนแท้ๆ หน้าตาก็บ่คุ้น แต่ว่าตาฮัก ตาฮัก ผิวพรรณดี ใส่เสื้อผ้าก็ดี แต่ว่ามัดผมจุกอย่างเดียว
เออ
จุก
กุมาร
ก็เลยคิดว่าเป็นกุมาร
เป็นตาถืกให้ เขาว่าเป็นตาถืกให้
อ้อยเอาเด้อบัดนี้
เออ เลยอ้อยเอาบอกแม่แหน่กะนา บอกกะนา บอกเลขกะนา ว่าซั่น คือจั่งว่ามีเงินคักแท้ บอกกะนา ว่าซั่น 114 แม่ซื้อเลย 114 ว่าซั่น เว้าคำเดียวอยู่หั่น สามสี่เทื่อ ก็เลยนั่นล่ะ
เลยตื่นเว้ย
เออ ฝันได้ก็บ่ตื่นล่ะ ก็บ่ทันได้ตื่นไวล่ะ แต่ว่าคิดอยู่ว่าบ่แม่นคน
ครับ
เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้า แล้วก็บ่เคยนั่น แต่คิดว่าเป็นจั่งใดก็เป็นกุมารแท้ๆ นะ ในจิตเจ้าของที่ว่านั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ ก็ฝันส่ำนั่นล่ะ มาให้ตัวเดียวเลย
เหลือตัวเดียวเนาะ
แม่ แม่ 114 เด้อแม่ ซื้อเอาโลด 114 ย้ำอยู่จั่งซี้แหม
ป๊าดนะครับ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
นายเป็นผีบอกหนคนบอกขึ้น
แต่ว่าบ่แม่น
กุมาร
บ่เป็นตาย้านเด้ แต่ว่างาม ตาฮักเด็กน้อย
เฮาก็ต้องกัน
ผีบอกหน หน 13 บ่ หนลงก็เป็น 13 บ่
หนลงก็เป็น 13 113 114 115
15 นำเนาะ
เพราะว่า 43 ไปเป็น
หาตัวกันเนาะ นี่ตัวกัน
114
ให้แม่นตามตำราก็คือว่าล่ะ ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ตำรา
13 บ่ออก
มันบ่แม่นคนแม่ ผีแม่
ว่าแต่ว่าช่วงนี้เลขมีแต่เลขผู้ให้เด้ทุกมื้อน่ะ เออ เลขบ่งามเด้ทุกมื้อน่ะ
เลขบ่คาดคิด
มันก็ผีก็
00
แม่น
00
มานั่งเล่นขี้ดินทรายอยู่นี่แหม แต่ว่าใส่
อยู่แล้ว
เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน แต่งโตงาม ตาฮัก
ครับ
แม่น
นี่เด้ของ
เด็กน้อยก็สิประมาณขวบ
เนี่ยมันเป็นคลองอยู่นี่
ขวบกว่าเนาะ มัดจุกเลยเนาะ
แม่น ม้วนผมจุกเด้ บ่แม่นว่ามัดจุกเด้ ม้วนคือจั่งพราหมณ์อิหยังนะ
ครับ
เถียงนา เถียงนาแม่ใหญ่เคียน
เขาฮ้องบอกคือ 114 หน่อยเนาะ
เออ บอกว่าบอกแม่นะ
ว่านี่ล่ะ
สิหลับตาลงนี่
ก็คลองนี่หม่องเฮียนอีเขียวนี่ล่ะ
แม่คือบ่มีเงินกะแต่บอกแม่แน่นะ งวด
นี่ล่ะมานี่ล่ะ
114 เด้อแม่ ซื้อเอา 114 ว่าซั่น
เสียงเว้ากัน
คุ้มซื้อเอาเลย 114
สิว่าเฮานอนหลับบ่แม่น
บอก ซื้อเอาเลยเลยเนาะแม่
บ่ทันโดน
หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยก็ตัดให้ 11 กับ 14 ตัวกันก็คือ 13 15 เป็นตัวกัน เพราะว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี แต่ในความคิดแม่เขียวน้อยนี่คิดว่าเป็นผี
เป็นกุมารทอง
อาจจะเป็นกุมารทองเนาะ
เป็นกุมาร บ่ได้คิดว่าเป็นผี
ตั้งแต่ตาอูป่วยนี่ก็ยังได้มา
เพราะว่าลาวเฮ็ดจุกขึ้น ม้วนผมจุกขึ้น
ทางเขาเที่ยวบ่ได้
เอาน้ำขวดน้ำ
ก็คือ 114 เนาะ กับ 11 14 13 15 ตัวกันนะนะครับ แม่เขียวน้อยเพิ่นก็ให้ฝันได้คักได้แน่เนาะ หลังจากฝันคลิปแรกก็มาฝันตัวนี้เลยเนาะ
คลิปแรกหลังจากฝัน
นี่คลอง
มันเป็นคลองตะหน้าเทิงเห็นบ่สู
ไอ้คลิปแรกเฮายังมักตัวใดเลย
มาแต่มาพี่เลย
คลิปแรกก็ยังมักคือเก่าบ่
คลิปแรกก็มัก 52 นั่นมักอยู่แล้ว
มัก 52 เนาะ
52 นั่น แต่ว่า 52 ซื้อสองโตแม่นบ่ล่ะ
ครับ
114 นี่สิซื้อสามโต
เอามันก็ยังมีคลอง
เลขหามซื้อง่ายเด้
นั่น
คลองมันก็คลองลงมาตาพูนแต่ว่าหม่องนี้
เลขเบิ้ล
มาแต่หน้าเทิง
คิดว่าสิบ่อั้นนำนะ
คลองอยู่เลาะหิมป่าน่ะ
เห็นตะกี้ยังได้ไปตักน้ำ
ผู้เฒ่าว่าฟังพี่น้อง
เป็นคลองอยู่นั่น
เว้าเรื่องสมัยก่อนเป็น ทางผีผ่านนั่นเลย
แม่น
นี่เขาเจ้าสู้กัน
คลองหม่องหั้น
นี่เพิ่นว่าเป็นทางผีผ่าน ทางผีเที่ยว
มันสิ
โอ้ เป็นคลอง เอื้อยแล้วฝันทางใดมีแต่ฝันดีๆ เนาะ
สุด
จะคล้ายว่ามีแนวมาบอกเป็นภูมิเนาะ
แม่ยายทินพุ่น
ผมมานั่งเล่นกองทรายนี่แหละเตื้อยเด็กน้อย
นั่งขวดเล่นกองทรายอยู่นี่ล่ะ ขวดเล่นก็เลยเปิดประตูออกมา เอ้า เด็กน้อยลูกผู้ใดเนาะ
ตะกี้เก็บปลา เก็บอยู่โน่นนั่นล่ะ โน่นหน้ายายทิน โน่นปลาหน้าแม่ยายก้อมนั่นล่ะ เก็บปลาซิวปลา
บักหลามันคือมาเล่นอยู่นี่ บอกเลขแม่แน่นะ
จื่อได้อยู่เมืองบงหลายๆ หนูย้านก็ย้าน หนูบ่อยากไปจักเม็ด หมู่หั่นต้นบักไข่นุ่นน่ะ
ซื้อเอาเด้อแม่ 114
แต่ว่าปลาหลายๆ
ซื้อเอาเลย 114 อยู่จังซี่
หนูย้าน
เดี๋ยวนี้มันมีปลาขอน
นั่น นี่ก็บ่มี ขวดทราย กองทรายขวดเล่นเด้อ
ให้เขา
ว่ามามันก็ซ้ำเลขสามตัวหางเดียวเนาะ
คือสมัยเก่า
สามตัวหางเดียว
คลองอัน
เนี่ย วันศีลใหญ่นี่สิเอา
ตั้งแต่กี้ไปใส่ตรงนั่นน่ะ อันคลองอัน
ไม่ คือว่าจัก
วันศุกร์
ว่าจักสี่งวดห้างวดเพิ่นว่าไง เออ ว่าเป็นแต่ให้เลี้ยงไว้นี่แต่ก็เขาว่า
ไอ้เขียวเลี้ยงโลด ลูกข่อยมันฮู้
เด้
ซื้อให้อัน
แต่ถ้ามันบอกเลขดีๆ หนู
แม่น โดนๆ จังมาบอกบัดนี้นะ แม่น คันถืกงวดนี้กัน
ก็เป็น 10 ปีแล้วเนาะ จังสิมาบอกให้ว่าจังใดอีก
เอาลองเบิ่งเนาะ
มาเฮ็ดอันเฮียนน้อยให้มันโลด
อธิษฐานให้ลูกให้หลานมาอยู่นำเจ้า
มันอยู่นำก็ได้นะครับ ไม่โชค
มันมี
กินแล้วก็บอกอีกว่ามันกินแล้วนี่หนีเด้ กินแล้วให้เงียบ กินแล้ว
บ่ แต่ว่าป้าเขียวก็ยังว่าอยู่ มันเป็นนั่นเด็กน้อย แต่ว่า
มันมี มันสมัยก่อนมัน
แต่ป้าแล้ว
สมัยก่อนมันมี แต่ว่าสมัยนี้จักมันสิไปจั่งใด เพราะว่า
สมัยก่อนคนก็ซาว่าผีนาเฮานี่ล่ะหลาย
แม่นแม่น
ผู้ใดก็ซา
โอ้ย หนูมานอนเลี้ยงแพะอยู่นี่ หนูบ่เห็นผีเทื่อ แต่ไอ้เขียวย้าน
สมัยก่อน
แต่ว่าเราเส้นเราดีเด้ หนูมีเส้นเรื่องแนวหมู่นี้
มันต้องคน
แม่นเด้อดอก คนมีเส้นเนาะ บางคนสัมผัสยาก
เออ ไอ้เขียวน้อยเราสิเป็นคนมีเส้นเรื่องแนวหมู่นี้มาแต่พัดใด
เราสัมผัสไวตัว
นี่มื้อนี้เฮาต้องได้เว้าความจริงให้เราฟังเด้ เพราะความ
ปีแม่ใหญ่ยังตายได้มาเฮ็ดนาอยู่
บ่ เดือนนี้ก็เคยถืกเลขตัวนี้นำ พ่อบวช
ดำนา
ตอนพ่อบวชถืก 114 เลย 100 คูณ 100
สามตัวแบบนี้เลย แม่
พ่อบวชเดือนพฤศจิกานี่ล่ะ
ครับ
เดือนนี้ล่ะ เพิ่นบวชวันอิหยังวะ ตอนบวชบุญกฐิน
เพิ่นบวชอัน
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติที่เมฆ
โอ้ ก็ออกตัวนี้เลย
เออ ออกตัวนี้เลย 114 เลย
ครับ
เดือนพฤศจิกายนนี่ล่ะ
ปีนั้นล่ะ
จนว่าสิเต้นกอดอาจารย์แหมกตัว
ตัวกักเถอะนะ
มันกอดพระ
ดีใจไหม
ถืกเลข
ถืกเลขไหม
หลายปานใดตอนนั้นปีนั้นนี่
100 คูณ 100 สามตัวตรงมา
เอางวดนี้เลยพี่น้อง
ได้เงินแสน
เดือนนี้ล่ะ เดือนนี้ว่าซั่น
สรุปนะครับว่าเด้อนะครับ
ตั้งไปบวช
เออ
เดือนนี้เพิ่นเคยถืกตัวนี้เด้อพี่น้อง เคยถืกเป็นร้อยคูณร้อยนะครับ
ปีนั้นข่อยซื้อ
ในงวดนี้ก็
ป้าเขียวก็ไปเนาะ บวชพ่อ
ฝันว่ากุมารทองนะครับ
ข่อยซื้อ 11
ฝันว่ากุมารทองมาบอก
ลูกอีนาง
114 นะครับ
ชุดเดียวกันสีเดียว
ก็ตัดให้ 11 กับ 14 นะครับ ตัวกัน 13 15 ก็เป็นแนวทางของแม่เขียวในวันนี้เด้อนะครับ
บ่
ที่แรกฝันเกี่ยวบ้านเลขที่พ่อใหญ่หมี
ก็เคยถือแบบนี้ซ้ำเนาะ
ฝันว่าเจ้าของนี่ขี่มอเตอร์ไซค์จอดไว้หั่น
ซื้อ ซื้อเลขตัวนี้
บ้านพ่อใหญ่หมี บ้านเลขที่พ่อใหญ่หมี 116
บักเดชเนตรมันยังเด็กน้อยอยู่ เลยไปเอามีดอยู่
ก่อนสิไปงานพ่อใหญ่ขัง
อยู่ตาแหก ไปเฮ็ดเอามีดเก่า
ครับ
เลยพาบักเดชเนตรบักฝาแฝดไปเฮ็ดเอา เลยได้เลข 114 มีดอยู่นั่น
บัดนี้ฝันว่า
ตาแหก
ครับ
ป้านี่ขี่จักรยาน
เทิงนั่นล่ะ
มีโต
กับพ่อบวชมีโตห้าง
เบรกจังไดก็บ่อยู่
มีโตห้างอันพ่อใหญ่จงแม่ พ่อใหญ่จง พ่อใหญ่แม่ 114 ใหญ่รอแม่ไปถิ่ม มีโตห้าง อีเขียวบัดเอาให้
เลยพา
กับบักตี บ่แม่นบักเนตร บักเนตร บักตี
เอา มันเคยได้ในช่วงเวลานี้เนาะ
เดือนพฤศจิกานี่
เดือนนี้ซ้ำเนาะ อ้าว งวดนี้ก็ถืออีก ให้มาอีก ให้ได้หลายก็ร้อยคูณร้อยเด้อ เด้อ ในงวดนี้ ให้พี่น้องเอฟซีถึงน้ำลาย
แล้วก็บวชพ่อนำอีก
ครับผม ก็จะได้เอาน้ำแดงน้ำหวานมาให้กุมารเนาะ อ้าว ส่วนนี้โชคๆ มันๆ กันเด้อครับ สวัสดี
เลี้ยง
เฮงๆ ปังๆ
ลูก
ร่ำๆ รวยๆ สู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้